ก็จะไปบอกเขาวันจันทร์ก็ได้
Action เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ไปว่าวัดพระธาตุวายโยพาแม่ไปไปไปกราบพระนะคะ ขากลับออกมาเห็นไข่เป็ดสวยๆใบใหญ่ๆก็เลยซื้อมาดูสิคะนี่
ใหญ่มาก
ใหญ่ใบใหญ่มาก
ขาวด้วยสวยด้วย
กะว่าจะซื้อมาต้มถวายพระเจ้าตากสิน
ไอที
ดูสิคะ ปรากฏว่าพอเอามาต้มกลายเป็นไข่ปลอมดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าว่าอันนี้มันไข่ไข่อะไร
โอ้โหโอ้โห
เปลือกมันมีเยื่อ
เปลือกหนามาก
นี่ค่ะ
ดูดูเปลือกที่ดูเปลือกข้างในนี่มีเลือด
ดูนะคะ
มีเลือดไหม
มันเป็นแป้งค่ะ
มี
ดูเปลือก
มีเลือดมันก็ไม่มี
มันเป็นแป้งนะคะ
มันก็ไม่ใช่ไข่ปลอมเลย
แล้วแล้วเปลือกนั่นให้ดู
เสียดายค่ะ ซื้อมาตั้งร้อยยี่สิบเนี่ย
สี
มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเหมือนแป้งมัน มันเหมือนอะไรไม่บอกไม่ถูก
เป็นสารเคมีล้วนๆทำเคมี
แต่กินได้นะคะกินได้กินเป็นไข่ค่ะ กินเป็นไข่แต่
แป้งกวนไหม
นั่นเปลือกให้ดูด้วยสิว่ามันเป็นเยื่อ
เดี๋ยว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 ดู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 ใบต่อไปนะคะนี่ใหญ่ค่ะ ใบนี้ก็ใหญ่เบ้งค่ะเนี่ยใหญ่เบ้งเลยค่ะ
ต้องมีต้องมีที่เปรียบเทียบ
ติ๊กต็อกมันได้กี่นาที
นี่ค่ะ
โอ้โหน้ำ
นี่ค่ะ
อืม
อันนี้มีเลือดด้วยค่ะ แม่แม่เจ้าเหมือนมากเลยค่ะ มันมีเลือดด้วยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> มันทำมันทำได้เหมือนมากเลยค่ะ เห็นนะจะอ้วกแล้วดูเปลือกนะคะ มันทำไมเอาอะไรมาทำเป็นเปลือกก็ไม่รู้เนี่ย แต่มันดูเหมือนเยื่อๆค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ บิดไปได้ไม่ไม่ไม่แตกค่ะ มันเหนียวมันเกาะกันติดเป็นนี่เลยค่ะ เนี่ย
ให้ดูข้างในเหมือนกระจกร้าว
อืม
เสียดายสตังค์ซื้อ
เสียดายสตังค์มากค่ะ ซื้อมาตั้งแผงครึ่ง เราเห็นมันใบใหญ่ นี่นะคะ ใครไปวัดพระธาตุวายโยนะคะ แค่ไปกราบไหว้พระอย่างเดียวก็พออย่าเผลอซื้อนะคะ ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ไก่ก็สองแผงเจ็ดสิบบาท พอดีไม่ได้ซื้อไข่ไก่มาค่ะ ซื้อแต่ไข่เป็ด จบคลิปอันนี้นะคะ